การที่คุณเห็นคนเกาใบหน้าเกาแขนเกาคอเกาศีรษะบ่อยๆ นั่นหมายถึงอะไรคะ มีงานวิจัยบอกว่าการที่คนเราเกาส่วนต่างๆของร่างกายบ่อยๆ เกิดจากการโกหกค่ะ หรือแม้กระทั่งเกิดจากการประหม่า เพราะอุณหภูมิของร่างกายมีการปรับที่สูงขึ้น คุณลองสังเกตดูนะคะว่า หากคุณถามแม่ค้าว่า ลดได้อีกไหม สิ่งที่ราคาที่แม่ค้าบอกคุณแล้วคุณถามเขาว่าลดได้อีกไหมนอกจากคุณจะสังเกตจากการที่เขาอาจจะหลบตาคุณว่าลดไม่ได้แล้ว ขาดตัวแล้วนะ ลดเต็มที่แล้ว หรือแม้กระทั่งมีสัญญาณอีกประการหนึ่งค่ะ ถ้าเขาเกาคอหรือว่า เกาแขน หรือว่าลูบผมเกาศีรษะเนี่ย เขาจะมีอาการอาการคันเกิดขึ้น นั่นแปลว่าอุณหภูมิในร่างกายของเขาสูงขึ้น ดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณอยากจะรู้ว่า เขาโกหกหรือไม่ คุณสามารถสังเกตได้จากการเกาบนร่างกายของเขาค่ะ มีงานวิจัยเกิดขึ้นนะคะ โทมัส ฟิลลี่ จากมหาวิทยาลัย State University of New York เขาได้ทำการวิจัยลองทดสอบค่ะ ให้คนที่นั่งเก่งนั่งข้างๆกับคนที่ทำข้อสอบที่แนวโน้มว่าจะเป็นคนไม่เก่ง แล้วก็ให้คนที่เก่งเนี่ยยกข้อสอบยกกระดาษคำตอบออกมาให้เขามองเห็นค่ะ เมื่อคนที่มองสามารถที่จะมองเห็นคำตอบของคนเก่งๆด้านข้างๆเราเนี่ย เขาจะมีอาการขยับไปขยับมา แล้วก็จะมีเกาตามแขนตามมือตามคอตามหน้า เพราะว่าอะไรคะ การที่เขาพยายามจะลอกข้อสอบเนี่ย มันทำให้เขาเกิดอุณหภูมิในร่างกายเขาสูงขึ้นค่ะ คุณคิดว่าเรื่องนี้จริงหรือไม่คะ ในเรื่องของอุณหภูมิในร่างกายมีผลกับการคัน ลองลองยกตัวอย่างว่า เวลาคุณไปแช่น้ำอุ่น ถ้าคุณแช่น้ำอุ่นหรืออาบน้ำอุ่นมากๆ อุณหภูมิในร่างกายของคุณสูงขึ้นใช่ไหมคะ เมื่ออุณหภูมิของร่างกายสูงขึ้น ถ้าคุณออกจากการอาบน้ำหรือการแช่น้ำอุ่นแล้วคุณไม่ทาโลชั่น หรือทาน้ำมันออยล์ที่ผิวของคุณ คุณจะรู้สึกผิวหนังของคุณมันจะคันยิบยิบทันทีเลยค่ะ นั่นคือการวิจัยที่เกิดขึ้นจากเรื่องของอุณหภูมิที่สูงขึ้นกับร่างกายที่คัน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโกหกหรือพูดไม่จริงเนี่ย อุณหภูมิในร่างกายของคุณมักจะสูงขึ้นเสมอค่ะ แล้วตัวอย่างเช่นเมื่อคุณดุลูกหลานของคุณล่ะคะ แล้วเขาก็พยายามตอบข้อแก้ตัวต่างๆนานา แต่ถ้าเกิดเขามีอาการในการเกาแขน เกาขา เกาหน้า เกาตัวเมื่อไหร่ นั่นแปลว่าเขากำลังโกหกคุณอยู่นะคะ เวลาคุณโกหก หรือเวลาที่คุณประหม่า อุณหภูมิของคุณสูงขึ้นใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างของคนที่ออกไปพูดหน้าห้อง แต่เขาไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในการฝึกพูดหน้าห้องเลย หรือพูดบนเวทีเลย เขาจะมีอาการคันตามร่างกายค่ะ คุณจะเห็นบ่อยครั้งเลยว่าหลายคนจะชอบเกาหัว นักศึกษาหลายท่านมีอาการเกาหัว หรือว่ามีอาการเกาคอ เกาหน้า ลูบแขน อาการเหล่านั้นเนี่ยเป็นเหตุจากการประหม่าค่ะ เมื่อประหม่าก็มีอาการที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นเช่นกันค่ะ แต่ก็มีงานวิจัยต่อไปนะคะว่าคนที่มีการฝึกการโกหกจนเป็นนิสัย จะไม่มีการเกา บนบริเวณร่างกาย เพราะเหตุผลว่าเขาสามารถควบคุมอุณหภูมิในร่างกายได้เป็นอย่างดี เพราะว่าการโกหกของเขามันเป็นนิสัยแล้ว แต่นั่นแหละค่ะ เวลาเราอยู่โดยตามธรรมชาติทุกวันเนี้ย เราคงไม่ได้อยู่กับคนหรือคบกับคนหรืออยู่ใกล้คนที่โกหกจนเป็นอาชีพหรือเป็นนิสัยอยู่แล้ว ดังนั้นขอให้คุณสังเกตนะคะว่าเขามีการโกหกหรือเขามีการประหม่าหรือไม่จากการเกาหรือคันบริเวณตามร่างกายจากอุณหภูมิของร่างกายที่สูงขึ้นค่ะ